But I'm just talk about, we can this one more light. It also can go for the master bedroom
Yeah.
with the dark, and this one we can put in the last two room.
Darling, I think that is not a problem to do all this in dark.
So you not want this one, you want this
No, no.
wallpaper?
If you want to put this in the master bedroom, okay. But if you choose this in the master bedroom, I think it's okay to put in both three room with the curtains same color. No?
No.
Okay, so master bedroom and studio and second bedroom, but
Yeah, with the more light curtain.
more light.
Yeah.
Okay.
Yeah, I think.
Yeah. Okay, two bedroom have this wallpaper, right?
ค่ะ
So this curtain.
Yeah.
ค่ะ
Yeah. And then
Master bedroom.
master bedroom,
Yeah.
this color and with this dark.
Yeah.
คือเดี๋ยวหนึ่งขออธิบาย ตอนเนี้ย
Okay.
ด้วยประสบการณ์หนึ่งเองนะคะ
No, no,
ลูกค้าเขาได้
I'm only for your opinion.
เลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว โทนสีถ้าเกิดว่าเป็นวอลเปเปอร์ที่โทนสีเบา แต่ถ้าเมื่อไหร่แบบเบาแบบนี้ค่ะที่คุณเจนเลือกไปใน master bedroom เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกไอ้ผ้าม่านที่เป็นโทนสีหนักกว่าวอลเปเปอร์มันจะทำให้ดูมีมิตินะคะมันจะทำให้บ้านเราดูสวย แล้วก็เหมือนเราเอาผ้าสีผ้าม่านมาเป็นลูกเล่นในการทำให้บ้านนั้นดูอบอุ่นมากขึ้นมันจะออกโทนสีขาวขาวเปลือกไข่แล้วก็สีน้ำตาลเป็นน้ำตาลนิดๆนะคะ อันนี้ดูคุมโทนได้ดีมากนะคะ แล้วส่วนของไอ้วอลเปเปอร์ห้องอีกสองห้องนอนคุณเจนจะเลือกออกเป็นสีเปลือกไข่ค่ะไอ้เทาๆออกสีน้ำตาลนิด แล้วก็ผ้าม่านเนี่ยเลือกเป็นสีเบาเบากว่าห้อง master bedroom นะคะ แล้วมันจะทำให้รู้สึกแบบว่า คือไม่ได้ไกลกันมาก อันนั้นก็ทำให้รู้สึกแบบกลมกลืนคุมโทนกันได้ดีก็สวยทั้งสองห้องนะคะ คือบ้านหลังเนี้ยลูกค้าเขาเลือกคุมโทนสี ไม่ว่าจะเป็นสีผ้าม่าน แล้วก็สีพื้นเท่าที่ลูกค้าส่งมานะ คุมโทนได้ดีมากบ้านหลังเนี้ยหนึ่งเชื่อว่าจะออกมาค่อนข้างสวยด้วยตัวของเจ้าของบ้านเองเขาเป็นคนที่classical อยู่แล้วนะคะ เขาจะเลือกของที่แบบดูแบบแทบจะไม่มีหนิงมาช่วยก็ได้ แต่อาจจะด้วยความรู้สึกสบายใจที่จริงแล้วลูกค้าเขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร <laughs> นะคะ นี่คือการเลือกวัสดุอุปกรณ์เรื่องวอลเปเปอร์ผ้าม่านมาติดตั้งในบ้านค่ะ ถ้าคุณเลือกซื้อบ้านในโครงการรังสีวิลเลจนะ คุณก็ได้อิสรภาพเช่นนี้เช่นกันนะ สามารถเลือกวอลเปเปอร์สีโทนหรือผ้าม่านได้ตามใจชอบคุณเลยค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ